สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพัดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พัดก็มีเมนูไมโครเวฟมาฝากกันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ขอเสนอนี่เลยค่ะแหนมหลนไมโครเวฟค่ะ ว่าแต่จะมีวิธีการและส่วนผสมอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ ก็ประกอบไปด้วยน้ำกะทิค่ะ อันนี้พัดใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ แหนมค่ะ อันนี้พัดจะซื้อเป็นแหนมสไลด์นะคะ มาจากร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยค่ะ หอมแดงซอยค่ะ ไข่ไก่1ฟอง น้ำปลา หมูสับนะคะ น้ำมะขามเปียก น้ำตาล แล้วก็พริกซอยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำแหนมนะคะ มาบี้ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ถ้าใครสะดวกนะคะ จะใช้เป็นมือขยำเลยก็ได้นะคะ เมื่อเราได้แหนมนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ เป็นที่พอใจแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่นะคะ คนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ที่ไฟแรงปานกลาง 2 นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้ว 2 นาทีนะคะ ทุกอย่างก็เริ่มจะสุกแล้วค่ะ ให้เราคนเนื้อหมูแล้วก็แหนมนะคะ ไม่ให้จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหอมแดงซอยนะคะ แล้วก็พริกซอยค่ะ แล้วก็ทำการปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ คนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เมื่อคนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ชิมรสนะคะ เมื่อเราได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะ เราก็จะนำไปเข้าไมโครเวฟต่อนะคะ ที่ไฟแรงปานกลางเหมือนเดิมค่ะ 5 นาทีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แหนมหลนไมโครเวฟ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แหนมหลนไมโครเวฟเป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาชิมแหนมหลนกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะกำลังดีค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วล่ะค่ะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ